อ่ะสวัสดีครับพี่ๆน้องๆมา ก่อนอื่นก็ขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องๆให้ผมนะครับก็คลิปธรรมดาบ้านๆเนาะผมก็ออกกำลังกายก็บอกแล้วไม่ได้เน้นเน้นอะไรมาก แค่ดันพื้นกับลูกกลิ้งใส่เสื้อก็ดูดีแล้วมาช่วยกันออกกำลังกาย เนาะ ที่บ้านก็ดูดีได้นะครับดูดีได้เหนือสิ่งอื่นใดออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหุ่นดีคือกำไรนะครับวันนี้บ้านอาจจะรกไปหน่อยเพราะข้างล่างน้ำมันท่วม ต้องขนของมา เนาะก็ อย่าแปลกใจเลยวันนี้พี่ยอดใส่เกงยีนใส่ เสื้อดำเพิ่งกลับมาจากงานศพก็เล่นเลยก่อนมื้อเย็นเนาะเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมไม่ได้มาสอนเราเน้นมาชวนกันออกกำลังกายเพราะผม ผมขี้เหร่ไงแต่ผมต้องหุ่นดีไว้ก่อน เนาะหุ่นดีสร้างได้นะครับ มาเล่นกับแฟนด้วยวันนี้ผมจัดก่อนเลยอยู่ด้วยกันสัก สิบนาทีสิบนาทีไม่มากไปเนาะถือว่าคุยกันก็คิดถึงพี่ๆน้องๆล่ะจริงๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็เปลี่ยนแปลงกันเยอะแล้วล่ะครับเนาะ เริ่ม เอ้ย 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 โอ้ย เอ้ย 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 โอ้ย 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 เฮ้ย มามา เพื่อสุขภาพเนาะ หุ่นดีคือกำไรนะครับอยากได้เราต้องทำ เนี่ย ธรรมชาติมันสร้างได้ ขอเพียงแค่เราตั้งใจเอาชนะใจตัวเองนะครับ สิ่งที่ผมทำผมไม่ได้สอนนะ เน้นชวนกันออกกำลังกายแล้วผมดีใจเดี๋ยวนี้ ลูกกลิ้งคนหันมาเล่นกันเยอะมาก และ ร้อยหนึ่งมีถึง หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะบอกกับผมว่าลูกกลิ้งดีจริงยอดน้องยอด ก็ขอบคุณกันมากๆเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกัน เน้นเล่นเลย นะครับ ถ้าแปดนาทีน้องปอนบอกจะย่อนะเอามาแฟนผมเล่นด้วยเล่นพร้อมแฟนเลย
สวัสดีค่ะ
มามา พูดดังๆไม่ไม่ได้ยิน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ยิน มา ไม่สอนเนาะคุกเข่ามันก็เปลี่ยนนะครับลูกกลิ้งอ่ะเนาะ แต่หลายคนบอกพี่ยอดยอมรับลูกกลิ้งมันสร้างแผลได้งดงามสร้างกล้ามเนื้อได้สวยจริง อ่ะ อืม เออ เออ อืม อืม อืม
โอ้ย โอ้ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
Wait, wait.
โอ้ย มามามา ไหลเลยไหลตามจังหวะตัวเองเลยนะ มา เด็กล้ม อย่าว่าเด็กล้มผมไม่สนใจนะ พอพ่อก็เดินตามมา เนาะ
Okay, okay, enough.
ก็
Enough.
สู้ๆนะครับเนาะ ผมก็ไม่รู้จะ แนะนำยังไงแล้ว เนาะแต่ก็บอกเลยลูกกิ้งมันได้ดีกว่าที่คิด นะครับกุ้งเล่นตามจังหวะตัวเองได้เลยนะไม่ต้องรอกัน เฮ้ยเนี่ย เห็นไหมสองเซตสี่สิบแปดที สวยแล้วกี่นาทีแล้วน้องปอน
เจ็ด
เจ็ด อ่ะมาอย่างนั้นเดี๋ยวเราอีกเซตหนึ่งเนาะก็คลิปดีไม่ดีผมไม่รู้นะ แต่ผมก็เน้นชวนกันออกกำลังกาย อีกเซตหนึ่งเนาะ เฮ้ย
Leave him, leave him alone. Play with another thing.
โอ้ย เอ้ย
Wait.
เอ้ย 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 โอ้ย โอ้ย มามา ได้แล้วหกสิบทียิกุ้งคุยหน่อย เราก็พอแล้ว
มาค่ะ
ยืนโชว์หน่อย
พี่น้องๆมาเล่นลูกกิ้งกันนะคะ
พูดดังนิดนึงเสียงมันจะเบา
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ก็ เราก็จะได้ซิกแพคลดพุงกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ
หลายคนก็จำแฟนผมได้เนาะบอกอายุหน่อย
ก็ห้าสิบแปดแล้วค่ะย่างห้าสิบเก้า
ห้าสิบแปด เนาะก็ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับสู้ๆนะครับ ลูกกิ้งดีไม่ดีผมไม่รู้แต่ผมบอกเลย แพ็กผมลูกกิ้งอย่างเดียว ผมไม่เล่นอะไรเลยนะครับ ตั้งใจเอาชนะใจตัวเองนะครับ เราคือพี่น้องกันเนาะผมดีใจตอนนี้คนหันมา สนใจลูกกิ้งและเปลี่ยนแปลงกันเยอะมาก ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เชื่อมั่นกัน หลายๆคนสงสัยอะไร ทักไลน์ได้นะครับไลน์ผม วาย โอ ดี หกหนึ่งห้าสาม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง สอง หก ห้า นะครับ สงสัยอะไรคุยกันคุยกัน เพราะผมก็ไม่ได้สอนผมชวนกันเล่นเนาะเหนือสิ่งอื่นใด ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหุ่นดีคือกำไรนะครับ ใจครับใจสวัสดีครับผม